PlayStation 5 และ Xbox Series กำลังจะมีเกมดีๆ ฟรีๆ ให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าเกมเมอร์ในบ้านเราหลายคนก็คงจะรอคอย นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Blue Protocol เกมแนว MMORPG ที่ประกาศออกมาแบบสายฟ้าแลบนะครับ กับบนเครื่องเล่นเกม console แต่สำหรับเกมเมอร์ชาวญี่ปุ่นก่อนนะครับ กับการเปิดตัวให้เล่นกันในวันที่ 13 ธันวาคมที่จะถึงนี้แล้ว ซึ่งงานนี้แฟนๆ ของเกมนี้ที่รอคอยอย่างใจจดใจจ่อทั้งในบ้านเราหรือประเทศอื่นๆ นอกเหนือจากประเทศญี่ปุ่น ก็คงเหลือเวลาอีกไม่นาน ที่จะได้เล่นกันแบบเต็มๆ ซึ่งก็คาดไว้ว่าจะอยู่ในช่วงปีหน้านั่นเองนะครับ และใครที่กังวลว่าตัวเกมนี้จะต้องเล่นบนเฉพาะแพลตฟอร์มใด แพลตฟอร์มหนึ่ง อย่างเฉพาะเจาะจงเลยหรือเปล่า ทาง Bandai Namco ก็บอกว่าหายห่วงนะครับ เพราะมันรองรับการเล่นแบบ cross หลากหลาย multi-platform ทั้งฝั่งเครื่องเล่นเกม console ไปทางฝั่ง PC หรือจะเป็นทางฝั่ง PlayStation 5 ไปยัง Xbox Series ก็เล่นได้แบบหายห่วง แถมตัวเกมนี้คนที่เล่นบนเครื่องเล่นเกม console PlayStation 5 หรือ Xbox Series ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นสมาชิกอย่างตัว PlayStation Plus หรือ Xbox Game Pass ก็สามารถดาวน์โหลดติดตั้งบนตัวเครื่องได้แบบฟรีๆนะครับ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็เพียงพอ ดังนั้นหากใครที่อยากจะลองเล่นตัวเกมแนวญี่ปุ่นแบบจ๋าๆหน่อย หรือกำลังอิ่มตัวกับเกมอย่าง Genshin Impact ก็เตรียมเวลาให้พร้อมกันได้เลยนะครับ กับ Blue Protocol แล้วก็ปิดท้ายกับตัวคลิปของตัวเกม Blue Protocol นะครับ ที่หากเพื่อนๆคนไหนที่อยู่สาย console จ๋าๆหน่อยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ
Regnus.
ผมเองก็ขอนำตัวคลิปวิดีโอของตัวเกม
Eons from now, a long forgotten evil will awaken within the planet's core
นี้มาฝากให้เพื่อนๆดูกันทิ้ง ท้ายนะครับ แล้วก็ขอบอกเลยว่า น่าเล่นจริงๆ
and destroy it.
แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
But our fate is not sealed. There are those who are willing to give everything to protect the future of Regnus. Even if it means sacrificing their past. Our fate is in your hands.